No one's gonna stop me now.
เทคนิค อยากสร้างความโชคดี ให้อยู่ตลอดไปทำยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะครูยุ้ย digital marketing นะคะ สวัสดีช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ใครอยากโชคดีบ้าง วันนี้วันที่1 ตุลาคมเนาะ ใครโชคดีขอฟังเสียงหน่อย <laughs> แน่นอนแน่นอนแน่นอนว่า จะได้ยินเสียงข่าวดีผู้ที่ได้รับทรัพย์รับโชคอย่างแน่นอน หนึ่งในนั้น <laughs> หนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นคุยยังไม่ได้ เขาเรียกว่า เราจะพูดออกหน้าสื่อได้ไหมยังไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ <laughs> ยังไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะทีนี้มันเป็นคำถามที่ เพื่อนๆนะคะแล้วก็ FC หลายๆคนนะแบบครูยุ้ยเอ้ยเราจะทำยังไงอ่ะให้ความโชคดีอ่ะมันอยู่กับเราตลอดไป <laughs> เนาะเป็นคิดว่ามีใครอยากรู้ไหมนะคะมีใครอยากรู้ไหมเดี๋ยวครูยุ้ยขออนุญาตแชร์ก่อนนะทุกคน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะในช่องครูยุ้ย digital marketing สอนการตลาดสำหรับมือใหม่พา พัฒนาทักษะในเรื่องของความคิดนะคะแล้วก็ออกแบบเบอร์มงคลด้วยนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงนิดนึง
พัฒนาทักษะ เช็คภาพเช็คเสียงนิดนึง
โอเค
พัฒนาทักษะ
<laughs> โอเคนะคะเทคนิคนะคะอยากให้ความโชคดีนะคะอยู่ตลอดไปทำอย่างไรนะคะ นะคะขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะเราต้องนะคะมีของดีเราจะต้องแบบว่าบอกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแชร์นะคะเวลาไม่นานเวลาไม่นาน เวลาไม่นานนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะทุกคนค่ะนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยเนาะนะคะ กลุ่มแชร์ไลฟ์สดนะคะใครมีกลุ่มแบบไหนแชร์ไปเลยนะคะแชร์แบบรัวๆแชร์แบบมั่งคั่งนะคะยิ่งแชร์ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะทุกคนค่ะ อ่ะ โอเค อุ้ยแชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะครูยุ้ยยินดีต้อนรับทุกคนนะคะโอเค อ่ะ ทีนี้นะคะใครๆก็อยากโชคดีนะคะใครๆก็อยากโชคดีกันทั้งนั้นนะคะทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้ความโชคดีอะค่ะอยู่กับเราตลอดไป ใครอยากรู้นะคะใครอยากรู้ก็พิมพ์เข้ามานะคะแล้วก็แชร์ไลค์ให้กับครูยุ้ยด้วยภาพชัดเจนเสียงชัดไหมคะนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะคะขอขยับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่4 นาทีเลยแล้วกันเนาะ ทีเนี้ยมาพูดถึงความโชคดีกันนะคะที่เราอยากจะให้อยู่กับเราตลอดตลอดไปนะคะคำว่าตลอดตลอดไปทีนี้ใครเชื่อในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นบ้างนะคะเช่นจักรวาลที่เรามองไม่เห็นดวงดาวอยู่นับล้านดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าที่มันกว้างไกลหรือแม้แต่สิ่งที่เราคิดนะคะในเรื่องของความคิดคิดถึงใครสักคนหนึ่งเราก็ส่งกระแสจิตคิดออกไปความรู้สึกมันไกลไปหมื่นหมื่นลี้นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ความโชคดีอะค่ะหนึ่ง ถ้าตัวเราเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีมาตลอดนะคะให้พยายามนะคะสร้างบุญบารมีหรือที่เรียกว่าทานบารมีนะคะทานบารมี เขาเรียกว่าทานบารมี10ไม่ว่าจะเป็นศีลบารมีนะคะเนกขัมบารมีการให้ความรู้การเติมเต็มการที่คุณทำความดีอยู่เรื่อยๆแม้แต่คนที่มาสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง mindset และถ้าบุญคุณมากพอนะคะบุญคุณมากพอให้คุณหลีกเลี่ยงในการที่คุณไปผจญภัยเช่นเดินทางไปขึ้นป่าขึ้นเขานะคะเขาเรียกว่าเทวดาสิ่งหนึ่งที่เรามาคุยกันเราต้องทำความเข้าใจสิ่งนี้ก่อนนะว่าคนทุกคนเรียกว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าจะเรียกว่าจักรวาลเทพเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองรักษาภายในตัวของเราเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในภายในดวงจิตของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเรียกอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเราต้องชัดเจนกันก่อนนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มาเป็นรูปลักษณ์หลักฐานแต่สังเกตได้เวลาคนไหนที่มีบุญบารมีเยอะขับรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะอาจจะถลอกนิดหน่อยไม่ได้เป็นเยอะเขาเรียกว่าเทวดารักษาหรือบุญรักษาจากที่คุณ กำลังจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่แต่เผอิญว่าคุณกำลังมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่1ใช่ไหมทุกคนบางคนอาจจะมีโชคมีลาภถูกรับทรัพย์รับโชคแต่บางคนก็ไม่ได้ถูกรับทรัพย์รับโชคเพราะฉะนั้นบุญบารมีเราแลกเปลี่ยนกันบางคนบุญบารมีที่ทำมาทำบุญเล็กๆน้อยๆการ เขาเรียกว่าเดินไป ช่วยเหลือคนขอทานโดยไม่ได้ตั้งใจก็ดีเพราะฉะนั้นบุญที่ตอบสนองมานะคะมันจะตอบสนองมาในรูปแบบการรับเงินโดยไม่ตั้งตัว นอกจากการรับเงินโดยไม่ตั้งตัวแล้วสิ่งหนึ่งก็คือเมื่อเราไว้วางใจนะคะยิ่งเราอยากได้มากขนาดไหนใจสั่นมากขนาดไหนสิ่งนั้นมันดูเหินห่างเวลาคำว่าเหินห่างคืออย่างวันนี้ ที่คุยไปเนาะคุยได้ไป ถวายบาตรนะคะแล้วเผอิญว่าบาตรเนี่ยพระกำลังจำเป็นจะต้องการแล้วบาตรที่คุยถวายเนี่ยท่านจะเอาไปประเทศอินเดียอยู่พอดีแล้วทีเนี้ยท่านก็ให้ซองผ้าป่ามานะคะแชร์ว่าที่ประเทศศรีลังกาเนี่ยกำลังจะ สร้างห้องน้ำนะคะสร้างห้องน้ำที่ประเทศศรีลังกาก็เลยอยากจะให้ ครูยุ้ยเนี่ย บอกบุญนะคะแล้วท่านก็ให้ซองผ้าป่ามานะคะท่านก็ให้ซองผ้าป่ามาทีนี้นะคะทีนี้ครูยุ้ยก็เลยพูดต่อหน้าพระมหาจักรพรรดิแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบอกว่าโอเคงั้นลูกเบิกบุญเลยก็แล้วกันนะคะ ขอให้ลูกได้มีงานมีเงินเข้ามาเดี๋ยวจะได้มีแรงมาสนับสนุนในการช่วยเหลือห้องน้ำ ประเทศศรีลังกาที่อินเดียนั่นแหละทุกคน ทีนี้พอคุยเดินลงมาอยู่ๆลอตเตอรี่อ่ะมันหมดแล้วอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะแต่ว่ามันเหลือ5ใบสุดท้าย5ใบสุดท้ายแล้วแม่ค้าก็บอกว่าพี่ช่วยอุดหนุนหนูหน่อยนะคะซึ่งที่คุยได้เลขมาวันนี้มันเป็น766แล้วเลขท้ายที่ออกประกาศมาก็คือ566ซึ่งครูยุ้ยโฟตกไหมครูยุ้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรอ่ะถ้าสมมติว่าวันนี้ครูยุ้ยได้เกิดความโชคดีนะคะเกิดความโชคดีขึ้นมาครูยุ้ยก็จะนำปัจจัยส่วนนี้ไปถวายนะคะในการทำบุญห้องน้ำแต่ครูยุ้ยก็โฟเบาสบายเพราะว่าบุญรักษาเราอาจจะมีเรื่องระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรก็ได้ที่เทพเทวดาเนี่ยมาคุ้มครองปกป้องเราเพราะฉะนั้นเทคนิคที่อยากจะให้เราโชคดีตลอดไป1นะคะอย่าไปที่มันอันตรายบ่อยๆนะคะถ้าใครเป็นคนขับรถนะ เป็นเซลล์นะคะหรือ นะคะเป็นคนขับรถโดยทั่วๆไปบุญบารมีตรงนี้คุณอาจจะยังไม่ได้มีโชคมีลาภนะแต่เทวดาประจำตัวหรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นจะคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วสิ่งที่คุณให้นะคะสร้างทานบ่อยๆเช่นการยิ้มแย้มแจ่มใสการไม่พูดลบต่อตนเองยิ่งใครที่พูดคำหยาบคายนะคะเทวดาจะไม่อยู่ใกล้เลยนะคะเทวดาจะไม่อยู่ใกล้ถ้าใครมาเรื่องในเรื่องสายกฎแรงดึงดูดนะคะเขาจะบอกว่าคิดดีพูดดีคนเราคิดลบได้นะคะคิดลบได้เช่นเฮ้ยถ้าเราเดินทางไปเนี่ยเรานั่งรถเมล์ไปเนี่ย เราต้องระมัดระวังกระเป๋าไหมนี่ภาวะแบบนี้คิดลบไหมแต่คิดลบเพื่อให้เราได้มีสติเอ้ยเราต้องใส่เสื้อให้มิดชิดนิดนึงนะคะเพราะการคิดลบอาจจะเป็นจุดนำพาให้เราได้มีสติมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนเราคุยไม่ได้บอกว่าคนเราจะคิดบวกคิดบวกอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นการคิดบวกคิดลบแต่มันเป็นประเด็นคือนำพาให้คุณไปจุด ที่ดีมากกว่าเดิมนะคะแต่ไม่ใช่คิดลบว่าอะไรมันดูแย่ไปหมดนะคะไม่เอาแบบนั้นนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งถ้าใครอยากโชคดีสิ่งหนึ่งเวลาคุยออกมาไลฟ์สดเนี่ยใครเคยเป็นไหม ครู ไลฟ์สดยังไม่มีลูกค้าเลยยังไม่มีรายได้เลยเชื่อไหมคุยเจอลูกศิษย์คุยคนหนึ่งนะคะ ชื่อครูกุ้ง แล้วยุทธของเขาเนี่ยเป็นครูกุ้งเจ้าหญิงแห่งความสุขทุกครั้งเวลาเขาไลฟ์สดเสร็จเขาจะ แผ่เมตตาคุยก็แนะนำไปว่าเนี่ยครูทำไมไม่พูดบุญไปด้วยเวลาครูยุ้ยไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดใน TikTok อ่ะคุยก็จะพูดไปด้วยเช่นเนี่ยบุญบารมีใดที่ลูกได้ออกมาให้ความรู้คุณงามความดีใดก็ตามขอให้เทพเทวดาดึงดูดคนดีคิดดีพูดดีมาเป็นลูกค้าลูกซื้อง่ายขายคล่องเวลาไหว้พระสวดมนต์ก็เหมือนกันค่ะเราก็จะอธิษฐานจิตสิ่งใดที่คล่องตัวอยู่แล้วก็ขอให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไปสิ่งใดที่ลูกติดขัดการเงินก็ขอให้การเงินของลูกเนี่ยขอให้ลูกได้เจอลูกค้าคนที่พูดดีคิดดีทำดีเข้ามาเพราะฉะนั้นไอ้ความโชคดีที่เกิดขึ้นน่ะจงมองสิ่งเล็กๆเพราะแม่ค้าพ่อค้าที่มองไม่เห็นเพราะเขาจะเห็นเป็นภาพลักษณ์ใหญ่ๆต้องแบบเงินก้อนใหญ่ๆบ้านก้อนโตๆหรือบ้านก้อนโตๆหรือเงินก้อนโตๆหรือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์เช่นคุณไลฟ์สดแล้วคุณเจอเพื่อนใน TikTok มาแนะนำว่าเธอลองไลฟ์สดแบบนี้ดูสิเธอลองเอาเสื้อผ้าร้านนั้นมาขายดูสิเธอลองปักตะกร้าร้านนั้นดูสิการที่เจอแบบนี้เท่ากับว่าคุณก็ได้รับความโชคดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนที่คุณอยากจะให้ความโชคดีของคุณเนี่ยติดตัวคุณตลอดไปคุณต้องหมั่น หมั่นรักษาตัวเองนะ รักษาตัวเองโดยการที่ไม่ให้สภาวะอารมณ์ของเราเนี่ยไปอยู่ที่จุดที่มันดิ่งมากเกินไป และหมั่นสร้างบุญบารมีมาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าคุณเอาตัวเองไปอยู่จุดอันตรายมากเกินไป เช่นขับรถการเดินทาง บุญบารมีที่เราจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ แต่เทวดาอาจจะมารักษาตัวคุณก็ได้ ให้คุณได้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย แต่คุณอาจจะมองไม่เห็นว่าทำไมเราไม่โชคดีเหมือนกับคนอื่นบ้างเลย นะ พี่เยียสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะทำไมคุณไม่โชคดีเหมือนกับคนอื่นบ้างเลย เพราะว่าคุณมัวแต่มองจุดตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะมาในเรื่องของสายมูหรือสายจักรวาลหรือสายใดๆก็ตาม แต่สิ่งที่มองไม่เห็นแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ไม่ว่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเทพเทวดานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลคุณมีสิ่งที่มองไม่เห็นรักษาคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นความโชคดีที่คุยอยากจะให้ทุกคนโชคดีตลอดไปให้คุณนะคะ ไม่ว่าจะการเมตตาคน การพูดดีคิดดี การให้ทานหรือออกแม้กระทั่งไลฟ์สดบางสิ่งบางอย่างที่คุณแชร์ออกไป เท่ากับว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นทานบารมีแล้วค่ะ การเมตตาคนเช่นเดียวกันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าไปจุดที่มันอันตรายมากเกินไปนะคะคำว่าอันตรายของคุยเช่น วันนี้ครูคะหนูอยากจะถูกลอตเตอรี่แล้วแต่คุณเดินทางขับรถไป เอาแล้วคนเดินทางไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ไม่ได้หรอ ได้ถ้าบุญบารมีคุณยังไม่ถึงนะคะ แล้วคนที่เรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ การคิดดีพูดดีทำดี มันจังหวะบุญต้องพร้อมนะคะ บุญต้องพร้อม ถ้าใครเคยได้ฟังคลิปนะคะที่ มีนักธุรกิจนะคะ เขาบอกว่าไหว้พระสวดมนต์แล้วสามารถปิดหนี้ได้5ล้าน10ล้านสิ่งนี้คุยได้คำตอบจากครูบาอาจารย์ของคุยมานะคะ ตัวเรามีบุญบารมี50นะคะ เทวดาประจำตัว50สิ่งที่เราอธิษฐานบุญพร้อมจังหวะพร้อมนะคะ สิ่งเหล่านั้นมันเกิดผลลัพธ์ไม่ว่าเราจะไปอธิษฐานสิ่งไหนก็ตาม ใจเราอยู่ในโฟของสบายสบายหรือถ้าใครจะมาในเรื่องของสายพระพิมคเนศก็แล้วกันนะคะ พระพิมคเนศ เวลาทุกคนไปอธิษฐานขอไม่ว่าจะเดินทางไปจังหวัดไหนก็ตามที่เขากำลังดังในโซเชียลมีเดียคุณอยากจะบอกแบบนี้นะคะ ถ้าบุญคุณยังไม่ถึงเวลาฟ้าดินก็ยังไม่ได้ให้อยู่ดี ต่อให้คุณทำมาแล้ว จังหวะมาพร้อมแล้ว คุณไม่อยากได้ ฟ้าดินเขาก็เปิดทาง มันมีฤดูกาลและดวงจังหวะแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกัน คุณมีธุรกิจพร้อมสอดคล้องนะคะ แล้วท่านไปขอแปลว่าคุณทำครูยุ้ยเห็นพี่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจขายน้ำหอมเนี่ยไปไหว้พระพิมคเนศแล้วท่านก็ทำคลิปมาว่าเนี่ยขอ10ล้านได้30ล้านเราก็ยินดีความสำเร็จด้วยเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเขาทำอยู่แล้วนะคะแล้วบุญบารมีพร้อมมันก็เทผลลัพธ์พร้อมจังหวะกันบางคนก็เลยเชื่อในสิ่งนั้นๆไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะไหว้สิ่งนั้นแล้วเกิดความสำเร็จไอ้ความโชคดีเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะถ้าทุกคนอยากจะให้มันมีความโชคดีต่อตัวเราเช่นเราพูดสิ่งเล็กๆน้อยๆอุ้ยโชคดีจังเลยวันนี้ได้กินส้มตำนะคะคุณลองพูดสิ่งนะคะถ้าใครเรียนในเรื่องของศึกษาธรรมะมาก็ตามเหมือนว่า เทวดาอยากได้บุญ เทวดาเอาทรัพย์มานะคะเอาบุญไปหรือถ้าพูดในภาษากฎแรงดึงดูดก็แล้วกันเช่น เอ้ยวันนี้อยากกินส้มตำจังเลยอยู่ๆเพื่อนซื้อส้มตำมาให้สิ่งเหล่านั้นก็เรียกว่าความโชคดีเช่นเดียวกันแต่คนมักจะมองข้ามว่าเฮ้ยไม่เห็นไรครูยุ้ยเป็นสมัยก่อนนะ ครูยุ้ยนะคะฝึกตัวเองนะคะครูยุ้ยฝึกตัวเองตั้งแต่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเมื่อสมัยนะคะ10กว่าปีก่อนนะคะเรายืนพึมพำอะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ พ่อเงินพ่อเงินแม่เงินเจ้าขาจงหลั่งไหลกลับมานะค่าน้ำค่าไฟที่ลูกจ่ายไปขอบคุณค่าน้ำค่าไฟมันอารมณ์ feel จิตตอนนั้นอะมันไม่ใช่อารมณ์เหมือนสมัยนี้นะตบมือแปะแปะฉันคือมหาเศรษฐีตบมือแปะแปะฉันร่ำรวยอารมณ์ feel มันไม่ได้แต่ณตอนนั้นน่ะเราอยากจะเป็นคนใหม่ครูยุ้ยเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะคะสิ่งเล็กๆเช่นคนซื้อน้ำมาให้ซื้ออะไรมาให้แล้วเราจะพูดอยู่ในใจขอบคุณนะ yes รู้ไหมว่าไอ้ความโชคดีที่พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ได้เกิดผลลัพธ์รายได้เข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาอะไม่เคยขอบคุณสมมุติว่าสบู่คุณขาย59บาทแล้วคุณอะ say yes เฮ้ย yes วันนี้สบู่รักษาสิวรักษาฝ้ามีลูกค้าซื้อด้วยหนึ่งคนหนึ่งคนน่ะ คุณ feel ตีไปก่อนน่ะความโชคดีมันก็จะเกิดขึ้นอารมณ์มันเกิดจากภายข้างในนะคะความรู้สึกข้างในเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ทำให้ครูยุ้ยขอบคุณทุกๆสรรพสิ่งอยู่ตลอดเวลาครูยุ้ยได้ลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะคะเท่าทุกวันนี้ครูยุ้ยออกจากงานนะคะเงินเดือน10,000กว่าบาทเท่าทุกวันนี้สร้างรายได้จากออนไลน์นะคะเหมือนเป็นเงินเดือนได้มีชีวิตอิสระได้อยู่กับลูกแน่นอนว่ามันแตกต่างจากสิ้นเดือนที่เราจะได้รับตังค์เพราะฉะนั้นอยากจะมาตอกย้ำให้กับคนที่ อยากจะโชคดีตลอดไปนะคะอยากจะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้คุณนะคะสร้าง ความโชคดีกับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ความโชคดีอยู่เรื่อยๆ เพราะบุญมันจะเพิ่มเรื่อยๆ อย่าพูดคำหยาบคายนะคะ อย่าพูดคำหยาบคาย ไม่ใช่ว่าพูดคำหยาบคายไม่ได้นะทุกคน แต่หมายถึงว่าในจังหวะที่เราอยากจะดึงดูดแล้วมันไปอยู่ในที่เสี่ยงๆ เทพเทวดาก็หนีออกไปนะคะ ทุกคนค่ะ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ให้ใช้คำว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง เมื่อคุณฟังแล้วคุณก็ลองนำไปคิดพิจารณา ในวันที่คุณชีวิตสิ้น เขาเรียกว่าจนตอกจนมุมเราลงมือทำเราเกิดการขอบคุณอยู่เสมอ แม้แต่สิ่งเล็กๆ เราเริ่มอุทานที่มันเป็นพลังบวกๆ พูดคำแต่คำที่มันขอบคุณนะคะ เช่น กุแตกกุแตกโชคดีให้มันมีสิ่งดีๆอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะ ในไลฟ์สดนะคะ ทุกคนค่ะใน แป๊บหนึ่งนะ โอเค ขออภัยสะอึกสะอึก <laughs> ครูยุ้ยอะค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่ได้เข้ามาฟังในไลฟ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook หรือ YouTube ก็ตาม อยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง อะไรที่มันดี อะไรที่เรียกว่าเป็นมงคลสิริมงคล หรือว่ามนุษย์มงคล 38 ประการน่ะ ทำไปเถอะค่ะ ทำไปเถอะค่ะ แล้วมันจะค่อยๆละลายพฤติกรรมของเราใหม่นะคะ ละลายพฤติกรรมของเราใหม่ และไม่ว่าจะคิดบวกหรือคิดลบขอให้สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันดีต่อประโยชน์ต่อตัวเรา คิดลบได้ในบางเหตุการณ์ที่ เช่นเราต้องเดินทาง เราคิดลบว่า เอ้ย เราแต่งตัวมันดูเรียบร้อยไหม เราจะเดินทางยังไงให้ระมัดระวัง เพื่อมันเป็นการมีสติมากขึ้น เพราะฉะนั้นจงสร้างฐานจิตนะคะ ของตัวเองให้แข็งแกร่ง และจงสร้างความโชคดีของตัวเองอยู่เรื่อยๆ ด้วยการสร้างทานบารมีจากการพูด จากการลงมือทำ จากการแบ่งปันน้ำใจ จากการเมตตาบารมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รับนะคะ หรือถ้าอีกสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกก็คือการ self talk หรือการพูดสิ่งดีๆให้กับตัวเองนี่แหละ บุญบารมีใดที่ลูกทำวันนี้ขอให้ลูก ส่งผลให้กับเทพเทวดาจงปกปักรักษา ขอให้ลูกได้พบคนดีคิดดีพูดดี มาสั่งซื้อสินค้าของลูกได้เกิดผลลัพธ์ทันทีภายในวินาทีนี้บัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด อารมณ์ประมาณนี้ก็ได้ สิ่งที่เราจะพูด สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นใครที่ฟังไลฟ์นี้แล้วจงนำเทคนิคนะคะ สร้างความโชคดีตลอดไปในทุกๆวัน ลองนำไปใช้ ไม่ได้มีการเสียหายใดๆทั้งสิ้น แม้แต่การยิ้มหรือการพูดให้กับตัวเอง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสร้างความโชคดีเหมือนกันค่ะ แม้แต่การที่ทุกคนแชร์ หรือการขอบคุณบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการเรียกว่าสร้างความโชคดีเหมือนกันค่ะ และอย่าลืม การที่เราจะถูกลอตเตอรี่นะคะ มันต้องเป็นการที่คิดบวกและอารมณ์ดีอยู่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สิ่งเห็นนั้นน่ะ จนเห็นเลขหรือว่าสื่อหรือที่เรียกว่า sixth sense หรือว่าลางสังหรณ์หรือใจเราเนี่ยมันเป็น flow แบบ เบาๆสบายๆบุญพร้อมภาชนะพร้อมฟ้าดินก็ต้านทานไม่อยู่เมื่อถึงเวลาของคุณแต่ครูยุ้ยเชื่อว่าคุณมีเวลาของคุณอย่างน้อยแน่นอนแค่คิดพูดและลงมือทำเมื่อถึงเวลานั้นสวรรค์จะเทผลลัพธ์ให้คุณเตรียมภาชนะให้พร้อมเตรียมการรองรับการเงินให้พร้อมแล้วคุณจะได้รับอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สำหรับคนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะคะบ๊ายบาย